ก็สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานนกเจ้าเราครับก็ก็ได้มาพบปะกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็มี
มีหลายคน
เป็นไง มีหลายคน
แต่ว่ามันก็แต่หลายคนก็กระจายกระจายกั่นไป
แน มีสาวๆด้วยนะฮะ
มีสาวๆด้วย
มีสาวๆด้วยนะครับ แล้วที่เหนือไปกว่าวันนั้น เอ้ยที่เหนือที่เหนือไปกว่าอย่างอื่นนะครับ วันนี้เรามีครอบครัวมาด้วยใช่ไหม
ปกติจะมีแต่นักโดดวันนี้นี่มีครอบครัวนักโดดมาด้วย
อ่ามีแต่นักโดด มีครอบครัวนักโดดมาด้วยนะครับ
มาโดด เออครอบครัวนักโดดมาด้วย
เรา เราลองไปสัมภาษณ์
จะพาไปดูครอบครัวนักโดดของเรา
ครอบครัวนักโดดของเรานะครับอ้าวสามีอ๋อนี่นี่นี่ใช่ใช่ใช่
นี่เลย นี่เลย นี่เลยกำลังแต่งร่มให้อยู่
เป็นไงเป็นไงอ้าว
เป็นไง
นี่สายอะไรไหนยังยังนะ
ดูแลเป็นอย่างดีนะจ๊ะ
เนี่ย ขอเวลาสักครู่นะครับ
ครับผม
เป็นไงครับวันนี้พาครอบครัวมาด้วย เป็นไง
ก็อยากให้รู้ว่านักโดดอะแต่ละวันเขาทำอะไรกันบ้าง
อ่า วันนี้มาตามติดชีวิตนักโดดนะครับ ก็เป็นไง เป็นไงครับเห็นชีวิตนักโดดแล้ว
ก็ไม่เท่าไหร่ที่มา
อ่าดู
สมสมกับที่ว่ากลับตีหนึ่งตีสองทุกวันไหม
ดู อ่า
ใช่ สงสารไหมสงสารไหม
สงสารไหม
ทางทาง
อ่า
เออทำงานเหนื่อยๆทั้งวัน
ทาง ทางโดดร่มอ่ะตอนนี้ทางทางร่มอ่ะดีแล้วแต่ว่าทางบ้านอ่ะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ทางลมกำลังดี อ่า
ก็เลย
เพราะฉะนั้น
ก็เลยเชิญเชิญแขกผู้เกียรติมา
ยังไงต้องต้องเอาทางบ้านมาดูด้วยใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่เออ
เชิญเชิญแขกวี ไอ พี มาด้วย
อ่า
เออ
วันนี้วันนี้นะครับก็เลยต้องเอาทางบ้าน
ต่อไปจะได้เข้าใจต่อไปจะได้เข้าใจชีวิตสามี
นี่
นี่
ใช่
อ่า
แรกๆนี่ก็ยังไม่มีค่าใช้จ่ายนะหลังๆมันจะมีค่าใช้จ่ายนะ
รับรับแขก
เออ
วันนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสองแผกนะครับ
นี่เตรียมเตรียมเตรียมมาเรียบร้อยยังสองแผ่นเอ้ยเป็นไง
เป็นไงครับนักบินนักบิน
นักบิน
นักบิน
สุดยอดวันนี้เดี๋ยวเรา
พอพอไหวไหมพอไหวไหม
โอ้ยสบาย
ไหวไหม
พอไหวไหม
สบาย
สบาย
สบายสบาย
จะพาไปทัวร์ไหนวันนี้จะพาไปทัวร์ไหน
ทัวร์หาดยาวครับ
นี่
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
โอเคครับก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้เขาจะไปยังไงนะครับสำหรับสำหรับเราก็
อ้าวแล้วแล้วแล้วพวกเราอ่ะ
พวกเราก็
พวกเราก็วง
มีวง
มีวงของเรา
มีวงของพวกเรา
มีวงของเรา
มีวง
วงเรา
มีวงของเรา
มีวงของพวกเรานะครับก็เดี๋ยวไปคอยเอาเก็บให้หมดเก็บให้หมดเอาก็เดี๋ยวก็
ใช่
เดี๋ยวก็ไปคอยดูกันใช่ไหมครับว่าพวกเราจะทำวงกันสำเร็จไหมนะฮะวันนี้นะครับ
เท่าไหร่มีกี่คนนะหก
หกคน
หกคนแต่คิดว่าสำเร็จแน่นอน
นี่
ชัวร์
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
โอ้ดูเครื่องหน่อยดูเครื่องหน่อยเครื่องนะครับเครื่องเห็นไหม
เป็น
อากาศยานของเราวันนี้ เอฟ ยี่สิบเจ็ด มาร์คสี่ร้อยใช่ไหม
รู้
ลำนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน
มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามองดวงจันทร์ที่เดินทุกวันไม่ห่างไกลสวยงาม โอจันทราดวงดาราส่องลงมาจับใจเราใจฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้ง No No สิ่งเดียวที่รู้คือในตอนนี้ จะกี่วิธี จะขึ้นไป กระต่ายตัวน้อยไม่คอยความฝัน เมื่อสิ่งที่หวัง
สวยงาม
ห่างไกลสวยงาม
กดหน่อยกดหน่อย
โอจันทราดวงดาราส่องลงมาจับเธอใจฝัน
ครับเป็นไง หันหันหันทางนี้หันทางนี้หันทางนี้มันมืดมันมืดหันทางนี้
ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา
หันมาทางนี้หน่อย
มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร
มันดารานะ
มันก็เลยต้องปีน
รอบผมหน่อย
ปีนให้สูงขึ้นไป
เป็นไงแทนด้ามคัตเตอร์เป็นไงสุดยอดครับผมดิ้นไหมดิ้นไหมผู้โดยสารนิ่งมากเลยครับผมมากเลย
จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หน
นี่ขนาด ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
สิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน
ตื่นเต้น
จะต้องเจ็บกี่ครั้ง และต้องเจ็บอีกครั้ง No.
No. โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝันและในตอนสุดท้ายจะตายเพื่อสิ่งนั้น แต่ฉันก็จะยอม มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป
มาแล้วครับน้องเหนียงมาแล้วน้องเหนียง โบกมือหน่อย เดินไปหาแพนด้ามาสเตอร์ดิ ขอบคุณหน่อยขอบคุณแพนด้าหน่อย
สมบูรณ์
หันหน้าทางนี้หน่อยนี่ย้อน เหนียง คอมพิว เรียบร้อยครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
มาลง
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ใจเต้นแรง
อ่าใจเต้นแรงเป็นไงอาจารย์พาครอบครัวมาดูชีวิตนักโดดแล้วเป็นไง
เข้าใจยังว่าทำไมนกถึงร้องเพลง
นี่ เข้าใจนะครับว่าทำไมทำไมพวกเราถึงร่วมกลุ่มกันได้นะฮะเนี่ย
เข้าใจนะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางครอบครัวอาจารย์นะครับ ที่พาครอบครัวมาดูชีวิตนักโดดของพวกเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอคำคมที่ว่า
อ่า
ลุง
สนุก
สนุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร่มรุ่งเรือง บ้านรุ่งโรจน์
นี่
นกเจ้าเจริญ
เย้
รวมหน่อยรวมหน่อย
สำหรับอ้าว
สำหรับ
เอาอะไร
สำหรับเอาเลยสำหรับวันนี้ก็ ทีมเราก็อาจจะ ไม่เป็นวงมาก แต่ก็โอเค ได้โดดร่วมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ
มีความสุขหลายๆคนก็มีความสุข
ครับ หลายๆคนก็มีความสุขนะครับ ก็
แยกกันไป
สำหรับสุดท้ายสโลแกนของเราที่ว่า สนุก
ปลอดภัย
ปลอดภัยเปิดใจ
ปลอดภัย
เปิดใจไม่ประมาท
ไม่ประมาทนกเจ้า
น้องเก่า
เฮ้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร